สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ผ่านทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เลิกคิดไปเลยว่าให้แก่ๆเสียก่อน แล้วค่อยเข้าวัด ค่อยมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค่อยมาปฏิบัติธรรม คิดอย่างนี้ประมาท เพราะเราจะมีชีวิตถึงแก่ชราหรือเปล่าก็ไม่รู้ อีกอย่างความแก่ความชรา ไปถามคนแก่ดูเถอะ ไม่ชอบเลย เพราะว่าสังขารมันเสื่อมความคิด คำพูด การกระทำ กาย วาจา ใจ เสื่อมหมด ปฏิบัติธรรมก็ง่วง เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวเมื่อย เดี๋ยวก็หลับ เดี๋ยวก็เผลอฟุ้ง เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดนะ อย่าไปเชื่อคำสอนของพญามาร ที่สอนอยู่ในใจเรา มันมาสิงอยู่ในใจ แล้วสอนให้เราคิดอย่างนี้ว่า เอาเวลาเป็นหนุ่มเป็นสาวไปหาประสบการณ์ของชีวิตทางโลก ให้ช่ำเสียก่อน พอช้ำแล้วค่อยมาแสวงหาธรรมะ อย่านะลูกนะ ในช่วงนี้เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญแรกกันนะคะ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง เมตตาเป็นประธานการประชุม รับมอบนโยบายในการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ประจำหนนะครับ
เมื่อวันที่ สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยให้คณะสงฆ์
ณหอประชุมพุทธมณฑล
เป็นที่เรียบร้อยก่อน
จังหวัดนครปฐม สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม ในฐานะประธานคณะกรรมการ อำนวยการ โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า เป็นประธานการประชุมเพื่อรับมอบนโยบาย ในการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบหก พร้อมทั้งมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารกลาง และคณะกรรมการบริหารของแต่ละหนในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวด้วย จากนั้นสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีได้กล่าวให้โอวาทและมอบนโยบาย โดยมีใจความว่าขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ ซึ่งโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งจากคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแห่งประชาชน สันติสุขแห่งประเทศชาติ ขอให้คณะสงฆ์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการสำคัญ โดยคณะกรรมการบริหารกลาง ต้องจัดทำแผนในการปฏิบัติ จะเป็นแผนยุทธศาสตร์หรือแผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อให้เกิดความชัดเจน และนำแผนสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง คณะกรรมการประจำหนต่างๆ ออกตรวจการและติดตามการดำเนินงาน โดยกำหนดเป้าหมายในระยะเริ่มต้น และการรายงานผล สรุปผล การดำเนินโครงการในรอบปีที่ผ่านมา โดยผู้แทนแต่ละภูมิภาคสรุปปัญหาและอุปสรรค พร้อมเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา และขอให้การขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำเร็จประโยชน์และมีความมั่นคงยั่งยืนสืบไป ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนา เมื่อวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนกรกฎาคม โดยพระอาจารย์บุญช่วย จันโทภาโส พร้อมด้วยคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธี สภาธรรมกายล้านนา ก็ได้นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์และปฏิบัติธรรม ไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ก่อนที่จะได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ทุกๆต้นเดือน ที่ทุกท่านได้น้อมนำภัตตาหารอันประณีต น้อมถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในพระนิพพาน โดยทางธุดงคสถานล้านนาก็ได้จัดภัตตาหารอันประณีตร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ร่วมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกาย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยมีครอบครัวสีสว่างเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า ซึ่งนายแพทย์ภานุเมธและคุณกล้าตะวัน ศรีสว่างได้นำสาธุชนทุกท่าน กล่าวคำถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย โดยกัลยาณมิตรปราณีอารีมิตร เป็นผู้นำกล่าวถวาย พิธีถวายยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตรสายพินสุคันธา นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยนายแพทย์วัชระและแพทย์หญิงอารีวรรณสมหวังประเสริฐ นำกล่าวถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายดอกไม้ พานรัตนบุปผาและไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าบูชาข้าวพระ และร่วมทำบุญกับธุดงคสถานล้านนา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวให้โอวาท และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในวันนี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศงานบุญณที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นและศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ ณที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเตรียมความพร้อมของใจ ให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ที่จัดเป็นประจำทุกต้นเดือน เพื่อให้สาธุชนได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน หลังจากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่วนผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้อธิษฐานจิตตามความปรารถนา พร้อมกับระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมร่วมกันในวันนี้ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งพิธีกรรมดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีจัดโครงการปฏิบัติธรรมชุมชนชาวพุทธต้นแบบ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีจัดโครงการปฏิบัติธรรมชุมชนชาวพุทธต้นแบบโดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมายทั้งปฏิบัติธรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรออกกำลังกายตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ซึ่งได้สั่งสมบุญทั้งทานศีลภาวนาครบถ้วนบริบูรณ์ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนมาเทศสอนซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายและสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ทางศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วได้จัดเป็นประจำเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้มาปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญร่วมกัน นอกจากนี้ยังเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มีทัศนคติที่ดีในการอยู่ร่วมกันในสังคมและสามารถนำความรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยพระอาจารย์วัดพระธรรมกายอิตาลีได้จัดปฏิบัติธรรมให้แก่คณะกัลยาณมิตรณเมืองโตริโนประเทศอิตาลี คณะกัลยาณมิตรเมืองโตริโนประเทศอิตาลีได้นิมนต์พระอาจารย์วัดพระธรรมกายอิตาลีมาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรลัดดาวันแจ่มจันทร์ โดยภายในงานผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระอาจารย์ได้เมตตานำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช และในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรม คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ด้วยความปิติเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญแสงสว่าง สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และอาราธนาศีลห้า ก่อนที่จะได้ร่วมกันในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันสิดาสคตะ กัลยาณมิตรเกสรอากิบะ และกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระประจำเดือนกรกฎาคม โดยมีกัลยาณมิตรพลอย อาซากาวะ เป็นผู้แทนอัญเชิญ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ทั้งยังได้พร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม และร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองทุนเผยแผ่วิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อการสร้างวัดในผืนแผ่นดินใหม่ ในครั้งนี้มีเจ้าภาพได้นำผ้าป่ามาร่วมถวายทั้งหมด สอง คณะ โดยผู้นำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรวันสิดาสคตะ และกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญแสงสว่าง โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรเกสรอากิบะ และกัลยาณมิตรปราณีสคตะ นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ พระอาจารย์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ และสาธุชนที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตร สุนิสาทาเคชิเงะ เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพยังถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงท้ายทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายโทชิงิประเทศญี่ปุ่น ก็ได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าสาธุชนได้ร่วมกันประกอบประกอบพิธีอัญเชิญดอกไม้ทิพยมาลาบุปผาสวรรค์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้ผ่องใส ทั้งยังได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกาย โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ก่อนที่จะได้ร่วมกันในพิธีวางแผ่นจารึกชื่อสร้างพระประธานสององค์ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญแสงสว่าง และพิธีกล่าวคำถวายสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพทุกท่านก็ได้พร้อมใจการถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมทั้งได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญสร้างบารมี จากนั้นก็ได้เดินทางไปปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเนื่องในวันพระและยังได้ช่วยกันรับบุญถอนวัชพืชบริเวณรอบวัด ด้วยความสนุกสนานบุญบันเทิงค่ะ ส่วนที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดเพื่อสร้างวัดภาวนาซานดิเอโกและพิธีมุทิตาปริญญาธรรม ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมพิธีจุดประทีปและสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมและร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายจากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์และกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมถวายกองบุญแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดเพื่อสร้างวัดภาวนาซานดิเอโก โดยมีกัลยาณมิตรอัมพันธ์กัลยาณมิตรบุพวรรณถาวรคำเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทั้งยังน้อมนำผ้าป่าถวายหน้าบริเวณศูนย์กลางพิธี ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่าก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีมุทิตาพระภิกษุผู้สอบผ่านปริญญาธรรมสามประโยคได้แก่ พระมนูญคุตตธรรมโมของสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก และในโอกาสนี้พระอนุชิตติขาวีโรท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญหล่อเทียน พิธีถวายหลอดไฟ พิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน ในประเพณีบุญเนื่องในวันเข้าพรรษาที่จะถึงนี้ เพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมสาธุชนทางบ้านที่ร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม ก่อนที่จะได้รับชมทบทวนบุญเดือนมิถุนายน และวิดีโอสหวาระวันเกิดเดือนกรกฎาคม ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้แจ้งข่าวบุญที่จะได้ร่วมกันสร้างต่อไป และให้โอวาทอันทรงคุณค่า จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรปัญญาวี กัลยาณมิตรเจเรมี่ กัลยาณมิตรยัสมิน และกัลยาณมิตรเจมส์คาน พร้อมกันนี้คณะประธานยังได้ถวายปัจจัย และไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่คณะประธานจุดประทีปเอก และคณะประธานรองจะได้ร่วมจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ต่อมาสาธุชนทุกท่านก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และรับเทียนมงคลไปอธิษฐานจิตที่บ้าน เพื่อนำมาร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษา จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ กับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนที่สั่งสมบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามารับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่ง นครหลวงสิบ อันดับสอง นครหลวงหนึ่ง อันดับสาม นครหลวงสี่ อันดับสี่ นครหลวงห้า อันดับห้า นครหลวงหก อันดับหก นครหลวงสิบเอ็ด อันดับเจ็ด นครหลวงสิบเจ็ด อันดับแปด นครหลวงสิบหก อันดับเก้า สาธุชนใหม่ นสามสิบเก้า อันดับสิบ นครหลวงเก้าค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับที่หนึ่ง จังหวัดปทุมธานี อันดับสอง จังหวัดกำแพงเพชร อันดับสาม จังหวัดสุรินทร์ อันดับสี่ จังหวัดนครราชสีมา อันดับห้า จังหวัดมหาสารคาม อันดับหก จังหวัดเลย อันดับเจ็ด จังหวัดอ่างทอง อันดับแปด จังหวัดลำพูน อันดับเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับที่สิบ จังหวัดสระบุรีค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันอังคารที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดสวด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านจบค่ะ สวดแล้วก็อย่าลืมส่งยอดกันเข้ามาได้นะคะ ที่เว็บไซต์ for better world dot com ค่ะ และขอเชิญท่านชายผู้มีบุญนะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ รุ่นเข้าพรรษา โดยจะทำการอบรมระหว่างวันที่ เก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สี่ แปด เก้า สอง ห้า และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สอง ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง เก้าถึงสิบหก ปี ที่กำลังศึกษาในโรงเรียนนานาชาติ และสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ สมัครบวชสามเณรโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่ สิบสอง ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยจะอบรมระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 และอย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้นะคะ ทาง ไลน์ โอ เอ บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายค่ะ ที่ แอส ไซ ดามกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อัตตาธิปโกสโตจเร ผู้ถือตนเป็นใหญ่ควรมีสติกำกับ ช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ